สวัสดีครับ พบกันในทุ่งนานะครับ วันนี้อีกวัน วันนี้มาดูการใส่มองนะครับของสองพ่อลูกนะครับจาหลอด แล้วก็น้าโป๋ยนะครับ พ่อกับลูกซึ่งเป็นการหาอยู่หากิน ตอนเย็นๆนะครับ เด็กๆก็มาเดินเล่นนะครับ มาดูการใส่มองแล้วก็มาเดินเล่นนะครับ ตัวนี้ที
ลักมอง
อันนี้กำลังอันนี้หามองบ่
เป็นลักมอง
โอ้กำลังทำเสานะครับ เพื่อจะใส่มองนะครับ คลองอีสานเขียวนะครับ ความยาวคลองนี่ก็นู่นนะครับ มาจากตำบลโดด ทะลุไปผือใหญ่นู่นนะครับ นี่มาจากฝั่งตำบลโดดนะครับ รอยต่อระหว่างโพธิสุวรรณอุทุมพรพิสัยนะครับ คลองแห่งนี้
ป้าบอด
ยาวบ่มองยาวบ่ ประมาณจักเมตร
180 เมตร
โอ้ยาว180 เมตรนะครับ แต่หลอนนี่ก็เป็น คนที่หาอยู่หากินนะครับ อยู่ใน หมู่บ้าน ใส่มองคิมมณี
ลงไปได้ไหม
ยังมาอยู่ตรงนั้นแหละ แล้วก็ จุ๊บแจง เครื่องฟ้า โอ้ยอย่าเหลือตนเดี๋ยวหล่นตรงนั้นแหละอยู่ตรงนั้นแหละ
ลื่น
กำลังใจเยอะนะครับวันนี้ นี่นะครับคือบรรยากาศการหากินตอนเย็นนะครับ ก็กำลัง เคลียร์พื้นที่เพื่อจะลงใส่มองนะครับ เช้าหนึ่งก็ วันละกิโลนะครับ เมื่อวานก็ได้ไปประมาณกิโลหนึ่ง มีปลาหมอ ปลาขาวนะครับ กำลังแหวกแหนออกเพื่อจะหย่อนมองลงไปนะครับ ใส่ไว้ประมาณนี้ก็ประมาณ5 โมงเย็นเดี๋ยวพอตอน ตี 5:30ก็ได้มาเก็บนะครับ ตอนเช้า
ตอกที่ลงไป
นี่คือวิถีนะครับของคนที่ขยันในการหากิน ประหยัดรายจ่ายนะครับในแต่ละวันไม่ต้องรอรถเข็ง จะหากินแบบนี้แหละครับ มอง180 เมตรนะครับ ความยาว
ไปเสียบ นี่อะไรนี่ฮะ มันจะเป็นอย่างสิเอาทั้งป้ายมันดิ ถือไปวะ มาดึงมาจากทั้งคุณก่อน
ฮะ
ดึงมาจากทั้งคุณก่อน
เออ
ไป ทั้งไปมันเลยสิ หักบ่เดี๋ยวสิหักให้ เอาไม้เคลียร์เดียวพอเอาไม้ขวด ไม้ขวางไว้แล้วก็แก เฮ็ดเป็นบ่ เอาไม้ขวางไว้แก
วันนี้จ่าหลอดก็ นั่งเป็นกำลังใจนะครับเพราะว่าตัวลอยไม่มี ตัวลอยน้ำไม่มี ใช้แกลลอนน้ำมันนะครับ ประคองตัว นี่เหม็นนะปุ๋ย ลุยคนเดียวเลยนี่กำลังไล่มองมานะครับ ต้องลงทุนซื้อมองระยะยาวนะครับ มองอันนี้ต้นหนึ่งใส่ได้หลายบ่หลอดใส่หลายปีบ่
หลายปีที่ 5 ปี
โอ้4-5 ปีนะครับจ่าหลอดบอก นี่นะครับไม่มีที่ลอยน้ำก็ต้องนั่ง ช่วยปกติก็เป็นงานหลักของจ่าหลอด อันนี้พ่อมาช่วยนะครับวันนี้
เดี๋ยวคุณลงมาทายลงพอแจงไง วัดให้หัน
บ่เห็น กำลังไล่มองมานะครับ เดี๋ยวถ้าผมตื่นทันก็จะได้ออกมาดูด้วยนะครับ พยุงตัวด้วยแกลลอนนะครับนี่ค่อยๆไล่แนวออก
กลางทั้งกลางเลย พอ ดึงมาทั้งกลาง ทั้งขอบไปดึงเลยใบกระถินไหลใบใหม่
นี่ครับลอยใส่เลยถ้าไม่มีแหนเราก็จะลอยเลย เทคนิคนะครับ
ทำลงมา ย่านอีกจังหน่อยเร็ว
นั่นหยัง
ไม่รักอ่ะ ท่วมหัว
งูน้ำท่วมหัว
มาอย่างอ่ะ ฮะ ย่านให้มันไปทั้งฝุ่นจังหน่อย
เอา
ย่านให้มันไปทั้ง ไกลมาแล้ว โดดไม่เอาที่
ค่อยๆลอยไปเรื่อยๆจนถึง หมดสุดมองแล้วครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเราก็จะได้เห็นผลงานกันนะครับ การใส่มอง ว่าจะติดหรือเปล่าแต่ปกติทุกเช้าผมเห็น ได้ประมาณเกือบกิโลนะครับ ก็ได้อาหารเช้าทุกวัน นะครับนี่คือวิธีการหากิน ด้วยตัวเองนะครับพึ่งพาตัวเอง ไม่ได้เสียค่ากับข้าวต่อวันนะครับ คลองแห่งนี้ก็มีทั้งใส่กุ้งแล้วก็หาปลานะครับ แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนที่จะ หาของกินนะครับ หัวหน้าโปหรือว่าเฟื่องฟ้าชาแนลนะครับพามาเดินเล่นด้วยนะครับออกกำลังกายตอนเย็นก็ได้มาเห็น วิถีชีวิตของการหาอยู่หากินนะครับวันนี้ ก็นี่ไปใส่อีกที่หนึ่งนะครับมีตัวลอยน้ำอีกที่หนึ่ง นี่มาเป็นทีมงานของนิคมออนทัวร์นะครับมาร่วม ชมการถ่ายทำคลิปนะครับ <laughs> นี่ ขิมมณีกับจุ๊บแจง แล้วก็ หัวหน้าโปหรือว่าเฟื่องฟ้าชาแนลนะครับพามาเดินเล่นด้วยนะครับออกกำลังกายตอนเย็นก็ได้มาเห็น วิถีชีวิตของการหาอยู่หากินนะครับวันนี้เก็บไปทำน้ำพริกปลาทูเย็นนี้ นี่ยอด อ่อนๆเลย บ้านเรามีของกินเยอะนะนี่ลวกกินกับต้มไข่แล้วก็ทำน้ำพริก อย่างนี้ก็ได้แล้วนะครับ อาหารง่ายๆ โอ้มาแล้วนะครับจ่าหลอดมายามจากยามมองแล้วนะครับวันนี้หลังจากที่เราไปดูใส่กันเมื่อวานนะครับ อ้าวเดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าจะได้ไหม ได้ โอ้ ได้อยู่นะครับ
มีแต่ปลาเข็ง
ปลาหมอ โอ้ได้นึกว่าไม่ได้ ปลาหมอเต็มเลย
มีแต่ปลาเข็งเนา
ปลาเข็ง
ปลาหมอ
ปลาหมอกับปลาขาว
ก็ได้สักประมาณโอ้นี่ก็ได้ครับนี่ที่เรา
ปลาบูก็ได้ โอ้ตัวนั้นมีต้นไง
แหนเยอะนะครับที่รื้อเมื่อวานนี่ นี่ก็ถือว่าได้นะครับเดี๋ยวก็จะมาปลดปลาแล้ว
ปลาตัวนี้มันจะออกเนาะ
ใช้เวลาปลดอีกประมาณเกือบชั่วโมง ขอบคุณที่รับชมนะครับ พบกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ